นึกถึงผีช้อนเลยอะรู้จักผีช้อนปะที่มันตีแปะแปะแปะช้อนตีจนตายอะทำอะไรมันไม่ได้ด้วย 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 นึกถึงผีช้อนเลยอ่ะรู้จักผีช้อนปะที่มันตีแปะแปะแปะช้อนตีจนตายอ่ะทำอะไรมันไม่ได้ด้วย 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 นึกถึงผีช้อนเลยอ่ะรู้จักผีช้อนปะที่มันตีแปะแปะแปะช้อนตีจนตายอ่ะทำอะไรมันไม่ได้ด้วย